เบื้องหน้าก็ฮู้ว่าเมาคักแล้วเบื้องหน้ารถน่ะสิให้แล้วน่ะ บ่กินละ บ่กินจักเทื่อ
บ่ ผมมันเห็นกินอยู่
บ่กินละผู้ใดว่ากิน
เครียดเด้อ นี่มาแต่ตอนไหนก็ว่าเห็นเนาะ มันสิเมียนอำนาจบ่
หืม
ไปส่งอำนาจเลยไปเล่นน้ำโขง เราไม่ได้กินเหล้าเราเคลียร์อยู่
โอ้ยเราเป็นครูกินเหล้ามาได้
โอ้ยเราเริ่มผมกินไปสองโบ
บ่กินผมเทื่อ
ไอ้เขียวเอาให้กินเนาะ พี่อาจมาเอาให้กินอีก
สุดท้ายเดสุดท้าย โอ้ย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 เปลี่ยนชุดแล้วเมื่อกี้อีสานผ่านแขนบาดบ่บาดได้แล้ว
บอครับบอครับบอบาทครับบอบาท
ใกล้สิรับแล้ว ใกล้สิให้แล้ว นี่ครูเต้ยครับ นี่ครูเต้ย
ขอบคุณครับ
นี่พระเอกเต๋าครับ
หวาน
<laughs> พระเอกอาร์ตกับฟ้อนได้ไหมล่ะพระเอกอาร์ตอ่ะพระเอกอาร์ตกับฟ้อนแน่ ฟ้อนงามฟ้อนงามฟ้อนงาม พระเอกอาร์ตครับ นางเอกโบครับ น้องเขียวครับน้องเขียวน้องเขียว
ไปเป็นนักร้องให้กองยาวมา
เนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้
เมื่อกี้ไปเป็นนักร้องให้กองยาวมา ก็เลยว่าญาติติลิขสิทธิ์ ก็เลย พาฟอนเลยซื้อ พาฟอนเฉย ญาติติลิขสิทธิ์ค่ะญาติติลิขสิทธิ์ โอ้ ญาติสัญญาหนูญาติสัญญาไปลองมาได้ ขอบคุณหลายนะคะ ญาติสัญญาเลยบอกหน่อยๆพ่อประกาศลอง ถ้าร้องก็โอเค เอาว่าลูกแม่
ไปน้ำอยู่เด้อ ไปน้ำอยู่